พอดีพอดีเฮ็ดเชื่อมันแหละแย่ๆแล้วป้อเดียว
สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมช่องน้าต่ายกกอกค่ะ ยายลองมาถึงก็สภาพแบบนี้เลย
ลากนวดเลย ไม่ยังมันคือบ่อยู่ซื่อๆแท้อันนี้ เอาให้มันเล่นไหม
น้าต่ายกินแคบหมูก็ยิ่งไอค่ะ
ให้มันเล่นรถ ให้มันเล่นยายได้อยู่
ใช่ค่ะ พี่อ้วน แล้ว ไอ กินไม่หมดอันเลย มันน้ำมันเยอะ
ให้เล่นอยู่ไหน
ของฝากเดินทางนานไปหน่อยนะคะ
ของยายมันช้า
รีบกินเด้อโอ้ขอบคุณค่ะ
ตัวอีกตัวหนึ่งเอาวานเผามาให้มันเล่นอยู่บ่
มาถึงแล้วมาถึงก็กินเลยค่ะ
ของยายไหม
นี่
มีอยู่บ่ตาย
อะไร
โทรศัพท์ยายเครื่อง
มี นี่ไง
เอาให้ตัวเล็กๆนี่เล่นเป็นปะ
อ่ะ
เล่นเป็นไหม การ์ตูนมันบอกเกม
นี่
เกมบอก มันช้า
กินแคบหมูก็ ไอเพิ่มเติมเลย
โอ้
นี่ยายลองมาถึงก็
เล่นได้ไหม
รีบเรียกหมอนวดเลย
มันช้าของยายนะ
นี่ ถึงขั้นเรียกหมอนวดประจำตัว หลานสะใภ้ อันนี้หลานสะใภ้หลานสะใภ้นะ ถ้าใครสนใจติดต่อจ้างงานนวดได้ เขาเรียกว่าอะไรนะ ทั่วราชอาณาจักรกกอก
เป็นไหมเป็นไหมเป็นไหม
<laughs>
เป็นบ่ เล่นได้บ่ คือ เล่นบ่ได้บ่
อ้วนแล้วสวย
ไหนเบิ่งมันคือการ์ตูน
ชื่อโปรไฟล์ ก็น่ารักนะ หนูว่าคนอ้วนเขาน่ารักนะ มัน เขาเรียกว่าอะไรนะ
มันช้าตัว
มันมีเสน่ห์ไปคนละแบบเนาะ พูด อัน เขาเอ่นว่าเอียงเกาะ แม่หมอ แม่หมอก็มีลูกน้อยติดมาด้วย ลูกแม่หมอก็สบายอุราทีนี้
โอ้
ขอบคุณสำหรับของฝากนะคะ ถูกใจมากค่ะน้าต่ายขอบคุณนะคะที่ชอบนะคะ ถ้ามีโอกาสอยากไปเที่ยวบ้านพี่เฮงๆจัง แต่โอกาสเหมือนจะลิบหลีเลย <laughs> ยายลองเก่งเดินทางไกลได้ ใช่สุดยอดเลยหนูแค่ไปขอนแก่นเองก็โอ้โหเหนื่อยมาก กินกระเทียมสดๆจะลดอาการไอจ้ะ โอ้ขอบคุณค่ะ ยายตา
ได้ อันซื้อ
พาเลาะ
เครื่องดูดฝุ่นเท่าไหร่นะทาง
ฮะ โอ้ก็ซื้อดูเครื่องดูดฝุ่นตั้งแต่พร้อมเฮาเอ็ดสวนมันพุ่นนะ
เท่าเลยเออ
2,400
อย่าไปซื้อใหม่
เนาะ ตาไม่นวดให้ยายแล้วเหรอ
ชื่อ มื อเลออันเจ้าเราไปเมือง
เมื่อจันทร์
เราไปนำไปซื้อเครื่องดูดฝุ่น
ป่ะเออไปไปไปค่อยเราไปบิ๊กซี่ไปเปลี่ยนนาฬิกาไปเอานาฬิกาเพราะเก่งพร้อม
อ๋อ
มาเลยค่ะยินดีต้อนรับเสมอค่ะว่าสนามีเราต้องได้เจอกันใช่ค่ะพี่เฮงเฮงวาสนามี บางทีอาจจะไปถึงหน้าบ้านพี่เฮงเฮงเลยก็ได้ เอามานั่งกินตอนนี้เลยจ้ะจะได้ดีขึ้น โอ้กระเทียมสดเหรอ
เออนั่นน่ะไปเอาดิใต้
มันเผ็ดน่ะ
ใต้กะเพรา เอา
มันเผ็ดนะยายกระเทียม
งั้นก็กินกระเทียมนั่นเลยไป
กระเทียมดองได้ไหมคะ <laughs> กระเทียมดองได้ไหม
อันนี้ชาร์จแบตไหม
ไม่ได้ชาร์จ
ยามเรากินกับลาบกับก้อยแล้วเราก็คุยกระเทียมไปนำ
กินเลย ปลดพุ่นก็ได้
กระเทียมนี่โอ้โห
แล้วก็เอาไปวันนี้มันเดี๋ยวมันเหยียบนะ
เป็นอะไรที่ ไม่เคยชอบเลย เก็บไว้ตรงไหนนี่
นั่นนะเอาวางไว้พุ่นแหละใต้
ฮะ
อืม
เอาไว้นี่นะ
เออ
นี่
เอา
เป็นอะไรที่ไม่เคยชอบเลย
ความยังไม่ได้กินข้าว ไปกินข้าวนะ
ทนทนเอาหน่อยจะได้หาย <laughs> สวัสดีค่ะยายลองอันนี้
สวัสดีค่ะ
ใครไม่รู้อ่ะเขามีสายฟาดเนี่ย
ใครอะชื่ออะไร
ไม่รู้ ทิตาภาสวัสดีค่ะ
อืม
สวัสดีช่วงนี้อ่านคอมเมนต์แทนยายลองก่อน นี่ โอ้น่านวด ยายลองมา เรียก แม่หมอเลย
นั่นเอาเครื่องดูดฝุ่นไปเอากองไป
อ๋อ ป้าส้ม เพิ่งตื่นป้าส้มเพิ่งตื่นค่ะ
โอ้ปลาส้มนะไง ปลาส้มเมืองนอกนะ ฮะ
ได้รับผ้าห่มกาแฟยังคะ
แต่เดี๋ยวจะทำคลิปได้แล้วแต่ยังไม่ได้ทำคลิปกับป้าส้ม
โอ้ได้รับแล้ว เจส
ขอบคุณป้าส้มนะคะวันที่10เดี๋ยวไปค่ะไปตามนัดค่ะ
อ๋อวันที่10มีเดินสายไม่งั้น
จ้า
สะพ่อเพิ่นนั่นเพิ่นเรียกอันช่างเขาเรียกว่าอะไรช่างเรียกแม่หมอเรียกแม่หมอ สวัสดีครับมาดามแม่
สวัสดีค่ะปากน้ำโพทั้ง
ที่ ผาแดง
ปากน้ำโพ
ยายลองมี หมดแรง
หมดแรงเที่ยวเลย
<laughs> เหรอคะใช่ไหม
อืม
สวัสดีครับเฮงเฮง
จะลงไว้ บ่ลงลงได้
นี่ นวด
อีหยังมันบ่เห็นบ่
ยายลองก็นวดไปเรื่อยๆ
เอาเฮียเฮ็ดให้นะ
นี่ และเราก็ผู้อ่านเขาเรียกว่าอะไรผู้อ่าน อ่านไลฟ์แทนยายลองแป๊บนึง
อืม
อาการก็
ก็เห็นแล้วนะเก็บอยู่แถวหน้าขา หน้าแข้ง
ทรงๆตัวอาจจะได้ไปฉีดยาตอนเย็น เพราะว่าเสียงเปลี่ยนเยอะมาก มาอ่านเม้นแทนยายนะคะ ในวันที่ยายต้องการแม่หมอ ยายลองไปเที่ยวเยอะเดินเยอะไง เที่ยวเยอะเดินเยอะ แล้วต้องการแม่หมอ
น้าตายเข้าไปดูคลิปที่ยาย ไปกำแพงอ่ะ เห็นไหม
ค่อยดูคลิป
กำแพง
แม่ก็ยังไม่ได้ดู
ที่สงคราม
มันเยอะ
สมัยสงครามนะ
ก็ยังไม่ได้
ไปเข้าไปดูในคลิป
ค่อยไปดูยังไม่หมดเลย
เอียงเนาะ กำแพงเอียงเนาะ
นี่ค่ะมี FC ยายลองทักหนูด้วย มี FC ยายลองทักหนูด้วย แต่หนูจำเขาไม่ได้ <laughs> นี่
เห็นไหมในคลิปนะ
ไม่ได้ดูเลย เดี๋ยวไปต้มน้ำร้อนน้ำอุ่นกิน นี่ โอ้โห อาการน่าจะล่อแร่แล้ววันนี้ น่าจะไม่ไหว
ตอนแรกก็ แก้แพ้
น่าจะไม่ไหว แก้แพ้เอาไม่อยู่ แก้แพ้มีแค่ง่วง มีกินดีโคเจน กินดีโคเจน กิน พารา กิน ฟ้าทะลายโจร กินยาแก้ไอ เมื่อวานนี้ซื้อยาแก้ไอ นี่ค่ะ และเดี๋ยวยังไงสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย